มาต่อมาเป็นพุชชี่นะฮะหรือว่าบาทหลวงเนาะบาทหลวงเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามร่างนะบอกไว้ก่อนจะเห็นเลขศูนย์อยู่มุมซ้ายบนนะฮะอันนี้คือฆ่ากระดูกนะถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้เนี่ยแล้วเราเก็บกระดูกไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสามารถแปลงเป็น Made in Heaven ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ร่างปกติก่อนแล้วกันนะฮะ skill แรกนะครับผมจะเป็น Stand Rush นะฮะก็คือพุ่งไปต่อยนะครับ แล้วก็จะต่อยอย่างนี้ซึ่งเราต่อยต่อได้นะในขณะที่ Stand มันต่อยอยู่เนาะแล้วก็ไม่มี knockback ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นท่าต่อ combo ได้เลยแหละ skill สองจะเป็นกันนะฮะก็คือยิงปืน สามนัดนะครับผมนัดสุดท้ายอ่า knockback เนาะ skill ที่สามจะเป็น hard disk นะครับ ดึง disc ออกมา คนที่โดนดึง disc เนี่ยจะติดสถานะใบ้เหมือนในตัวปืนจากเรื่อง Fate เลยนะซึ่งมันใบ้นานชิบหายเลยนะบอกว่าเลยนานจนกว่า skill ของเราเนี่ยมันจะหายไปเลยนะคือ skill พุชชี่ cooldown ใกล้เสร็จมันก็จะหายใบ้พอดีเลยนะครับเป็นท่าที่โกงพอตัวเลยนะพุชชี่เนี่ยเนี่ยฆ่าได้ก็จะมีโครงกระดูกออกมานะครับส่วน skill ที่สี่นะครับเป็นเคาน์เตอร์นะ skill สี่ ปึ๊บ อ่าเคาน์เตอร์นะครับ เป็นเคาน์เตอร์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ stun นานพอสมควรเลยนะ ซึ่งไอ้เคาน์เตอร์เนี่ยบอกไว้เลยนะมันใช้ได้ทุกระยะเลยนะครับคือคนที่ยิงปืนมาอย่างเงี้ยเรากดเคาน์เตอร์เขาก็จะมาอยู่ตรงหน้าเราทันทีเลยนะฮะเป็นเคาน์เตอร์ที่โกงพอสมควรเลยนะไอ้ท่าเชียร์เนี่ยมาเดี๋ยวผมขอรีวิวร่างเอ่อมูนก่อนนะไม่รู้มันชื่ออะไรนะจะเป็นร่างเนี่ย
これで君の世界へ共に旅立てるぞ、
อืมประมาณนี้
ディオ。
ซึ่งหลังจากเราแปลงร่างเนี่ยตัว Made in Heaven เนี่ยเออไม่เดี๋ยวไอตัวพุชชี่เนี่ยมันมี passive นะไอ้ร่างนี้ก็คือต่อยแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนมันจะเป็นการต่อยแล้วดึงกลับมาหาเรานะครับ ประมาณนี้เนาะ skill แรกนะครับผมจะเป็นการยกหินขึ้นมานะฮะ ซึ่งเราคุมไม่ได้นะว่าจะให้มันไปตกตรงไหน ถ้ากดก็คือมันจะลงมาเลยนะครับผมผมไม่แน่ใจนะมันน่าจะคุมไม่ได้นั่นแหละนะ skill สองนะฮะ
パンチは必ず
จะเป็นการต่อยแล้วก็ติดอย่างนี้นะผมไม่แน่ใจนะว่าตอนที่มันบูวับบูวับแบบมันจะติด stun หรือเปล่านะแต่น่าจะติด stun นะ โอ้โหแล้ว cooldown อย่างเร็วเลยเชียเดี๋ยวลองอีกทีที่ผมมี passive ผมเปลี่ยนแอนิเมชันโอเคไม่เปลี่ยน
一発だけだ。
อ่าตอนเราต่อยก็ไม่มีอะไรนะมา skill ที่สามจะเป็น uppercut นะผม ต่อยแล้วก็จะขึ้นไปอย่างนี้ซึ่งเราคุมมันไม่ได้นะเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาเองนะครับ เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุมได้หรือเปล่านะใครที่รู้ก็บอกได้นะครับ ส่วน skill สี่จะเป็นอ่าเคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวเรากัน
私の
เป็นเคาน์เตอร์ไม่มี damage นะฮะแต่ว่าจะ stun โคตรนานเลยนะดูดิ เนี่ยเราต่อยก็ยังไม่หายนะบางที เออ มาทีนี้จะมารีวิวร่าง Made in Heaven ให้นะฮะ Made in Heaven เนี่ยมันจะต้องเก็บกระดูกให้ถึงหกอันนะแต่ เค วัน บอกว่าถ้าเกิดเล่น rank เนี่ยเก็บแค่สามอันก็พอแล้วนะถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟ test ต้องเก็บหกอันนะครับ โอเคหลังจากที่เราเก็บครบหกอันแล้วนะฮะเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะนอกจากแปลงร่างนะ
天に増します主よ、
อ่ะแปลงร่าง
私を導いてください。感じたぞ、位置が来る。
แปลงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เราจะวิ่งเลยแล้วก่อนก็จะ reset จักรวาลให้นะคือมันเร่งนะมันเร่งเวลาซึ่งตอนที่เราแปลงร่างเนี่ยมันจะมี passive นะก็คือคนเนี่ยมันจะไปเกิดใหม่นะแล้วมันก็จะสุ่มตัวก็คือแบบโดนสุ่มตัวเป็นคนอื่นอะ เออมันไม่มีคนให้ลองนะเพราะงั้นก็เอาเอาไปลองเล่นกันดูเอาแล้วกันนะเอาเป็นว่ามันสุ่มตัวเป็นคนอื่นนะแต่ว่าเกรดไม่หายนะครับโอเคร่างพุชชี่เนี่ยมันมี passive ด้วยนะเวลาเราแปลงร่างเนี่ยมันจะ เอ็ม วัน อย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็น เอ็ม วัน เหมือนจะ bypass guard นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ เนี่ย เหมือนจะต่อยแบบ bypass guard เลยนะ มาท่าแรกจะเป็นการ warp เข้าไปอย่างนี้นะ ก็คือเข้าไปต่อยอะ skill นี้มัน bypass guard นะ ก็คือบล็อกไปมันก็โดนเหมือนเดิมนะ skill สองจะเป็นมีดนะครับ เป็นมีด aimbot นะฮะ มีดของ ดี โอ aimbot ไอ้เชี่ยท่าสามเหมือนกับท่าแรกเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการพุ่งเข้าไปอย่างเงี้ย ส่วนท่าสี่เนี่ยจะเป็น time อะไรสักอย่างก็คือมันจะคล้ายๆเร่งเวลาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งคนที่โดนเร่งเนี่ยมันจะจอยืดนะฮะ ก็คือมันมันจะบื้บขึ้นมา ผมไม่รู้จะอธิบายเป็นไงเหมือนกันอะแต่ว่ามันจะจอบื้บอะแล้วเราก็จะเดินช้าลงนะครับ นั่นแหละจอมันบื้บนะฮะ ก็ skill มีประมาณนี้นะฮะ Made in Heaven มาทีนี้เรามาดู skill บล็อกได้กับบล็อกไม่ได้มันนะครับผม skill แรก skill แรกบล็อกได้นะครับ skill สอง skill สอง guard break นะฮะ ไม่แน่ใจว่าทุกฮิตหรือเปล่านะ น่าจะทุกฮิตนะ skill สามอ่าบล็อกแตกเหมือนกันนะฮะ แถมยังโดนอันนี้ด้วยนะ ส่วน skill สี่เป็นเคาน์เตอร์นะฮะ ไม่นับเนาะ ลง อ่าบล็อกได้นะ skill แรกบล็อกได้เนาะ skill สอง โอเค skill สอง bypass guard นะครับ มา skill สาม uppercut บล็อกแตกนะฮะตามนั้นนะครับ มาทีนี้เป็นร่างของ Made in Heaven นะฮะท่าแรกอย่างที่บอกนะมัน bypass guard นะครับ skill สองบล็อกได้นะฮะ skill สามอันนี้ก็ bypass guard เหมือนกันนะ ส่วนท่าสี่เนี่ยมันเป็น time อันนี้สักอย่างนะ ซึ่งมันใช้ได้ผลกับแค่คนอันนี้เฉยๆนะครับ โอเคพุชชี่ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลไหนผมพูดผิดไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะมี skill เยอะนะครับผมไม่มีเวลามาหามากนะ เพราะว่าจะไปไต่ rank ต่อด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่รู้ว่ามันมีอะไรเยอะกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะ ไม่มีใครว่านะ คือผมจะขอบคุณเลยด้วยซ้ำนะที่คุณมาบอกนะ เพราะว่าผมเองก็จะได้รู้ไปเหมือนกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทั้งสามคลิปนะ ขอบคุณที่ดูด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย